สวัสดีค่ะ อะไรนะ
สวัสดีค่ะใบบุญคิดทีวีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นบ้านบอลใช่ไหมคะ เอาไปเลย
ใช่ค่ะ
ไปเลยค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะ มาเร็ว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  โอ้ย คนนี้ตัวอ้วนที่สุด ไปเร็ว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 
เข้าได้ไหมเนี่ย เข้าได้ไม่เข้าได้ป่ะ
อ๋อ มันมีทางไป เดี๋ยวแม่จะไปทางลัด
ทางนี้
โอ้ย น้องใบบุญไม่รอแม่เลยนะ โห สนุกกันใหญ่เลย โอ้โห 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 ว้าย ทางตัน อ่าออกมาค่ะ
โอ้ยทำไมแม่เหนื่อยก็ไม่รู้เนี่ย
มันนะครับ
แม่พาเขาไปไหน
โห วิ่งไม่หยุดเลยนะ โอ้โห แล้วแม่จะลงไหวไหมเนี่ย โอ้โห อ่ะลองดูนะคะทุกคน
ดูทุกคน
ว้าย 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 เฮ้ย เดี๋ยวคอยดูแม่โอ คอยดูแม่โอ ดูดิ สภาพ โอ้ยดูมูลดิ
พี่ดาพี่ดา
มาแล้ว
พี่ดาลิงครับพี่ดาลิง
มีดาลิงก็มา เอาคุณเข้ารถไปแล้วหนึ่ง มีลังกาไปแล้วหนึ่ง ไหนต่อไปไหนต่อ
มามามา อุ้ยไม่ต้องขึ้นไปหรอกลูก เกะกะเปล่าๆเอาไปเล่นบ้านบ้างกับพี่ดาเลย บุญไปไหนคะ น้องใบบุญไม่ไปบ้านบอลกับเขาเหรอลูก ขา ไปทางไหน โอ้โห มองเห็นกันด้วยนะ น้องใบบุญเราก็ไปลงดีๆหมุนลงไปเลย โอ้ย แม่เมื่อยมากเลยนะ โอ้ย รอแม่ด้วยสิ อ่ะน้องใบบุญลงแต่ตรงนั้นลงใบบุญไม่มาลงตรงนี้บ้างหรอ ไปอีกแล้วนะคะ สไลเดอร์ โอ้ย อ่ะน้องใบบุญลงไปเลยแม่ถ่ายอยู่ กอดอกด้วยนะคะ
แม่จะไปก่อน
ไปด้วยกัน น้องใบบุญต้องกอดอกด้วยค่ะ ไปเลย วู้
แม่เราหนูด้วย
อ่ะ ดูดูทำดูทำ
น่าหนูด้วย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าชนกัน โอ้โหดูน้องใบบุญนอนลงไปเลยว้าย ตัวก็อ้วน
หนึ่งสอง
ดูพี่เมย่าพี่เมย่าละ โอ้ย น้องใบบุญถอยก่อนค่ะ ว้าย ว้าย
แล้ว
อุ้ย
กล้องตก
โทรศัพท์ล้มเลยมาเร็วมา บุญมา
แม่หนูอยากระบายสีอ่ะ
ได้ หยิบได้เลยเหรอ
ไม่มี
อ๋อหยิบได้หยิบได้
ไม่มีกระดาษอ่ะ
โอ้เขามีไอ้นี้ให้ด้วยนะนี่ไง
อ๋อเป็นรูปภาพเหรอ
เออ เฮ้ยเขามี เอาไปได้เลย
ระบายกัน
เอารูปอะไรอ่ะ มันมีหลายตัวนะ มีปลาสิงโต ปลาดาว อ๋อมีอันเดียว มีอันเดียว
มีแค่ปลาสิงโต
อ่าดินสอไม้อะเปล่า มีที่ให้ระบายสีนะคะ อ่ะ สนุกกันใหญ่เลย
ไม่มันไม่ออก เดี๋ยวค่ะ
อะไรคะ
เดี๋ยวค่ะ
หรอ เอาอันนี้ไหมล่ะลูก เอาเอานี้
อันนี้ก็หัก
อันนี้ไหมคะ เอาสีไม้ก็ได้ลูก
แม่ทำไมมันไม่ออกอ่ะ มันไม่ออกทุกอัน
มันไม่ออก เอาสีไม้ก็ได้
แม่ไปให้หน่อย
เอาไม่ระบายแล้วเหรอ
แม่
เอาไม่ละ ไม่ระบายก็ไม่ระบาย เอาไปเล่นก่อนก็ได้ค่ะ เก็บไว้ก่อน ไม่ต้อง น้องไม่ ไม่ น้องใบบุญเอามาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะลูกไม่เป็นไร เออ เดี๋ยวค่อยมาระบายใหม่ ไปละ ดูน้องใบบุญเป็นลมไปแล้วนะ น้องใบบุญเป็นลมเหรอ ว้า
ไปด้วย
ไปอีกแล้ว อ่ะน้องใบบุญบายบายเพื่อนๆก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามใบบุญคิดทีวีให้ด้วยนะคะ